เอาละครับมาอยู่ในบทเรียนถัดไปนะครับผมจะเกี่ยวกับเรื่องของแอนิเมชันนะครับ การใช้ tween ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยผมได้ทำการสอนเรื่องเกี่ยวกับแอนิเมชันไปแล้ว แต่ก็จะไม่ใช่ tween นะ คือแอนิเมชันที่เป็นอย่างเงี้ย ที่ใช้ตรงเนี้ย อันนี้สอนไปแล้ว ก็อยู่ใน playlist ของเวอร์ชัน3.6 เราจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ tween นะครับผมแอนิเมชัน tween มาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมกับส่วนของแอนิเมชันที่เป็นไทม์ไลน์อย่างนี้ ผมได้ทำการสร้างตัวอย่างไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในรวบรัดเลยเผื่อใครไม่อยากดูนานนะ ผมได้ทำการสร้างตัวของ Game Object Node เปล่าๆนะฮะ วางไว้ตรงเนี้ย position ประมาณเนี้ย วางไว้อย่างเงี้ยคร่าวๆ แล้วก็จะมีตัวของกล้องนะครับที่วางเอาไว้ เป็นตรงนี้วางเอาไว้อย่างนี้ เราก็จัดวางเป็นปกตินะ แบบลาก x y ปกติเป็นลากไป ต่อไปก็คือส่วนของ state ใน state จะประกอบไปด้วยตัวของ cube นะฮะ เรามาต่อกันเป็นฉากนี่แหละไม่มีอะไรหรอกถ้าหากว่าเป็นโมเดลใครปั้นได้ก็ import เข้ามาเป็นฉากเนาะ ต่อไปจะเป็นส่วนที่เป็นแอปเกมนะครับ ซึ่งเป็นสคริปต์ ตอนนี้เราจะโฟกัสในส่วนของสคริปต์นะ เพราะว่ามันเป็นการเขียนโค้ดเพื่อที่จะใช้คำสั่ง tween นะฮะ เรามาดูกัน อันนี้คือผมได้ทำการสร้างสคริปต์แล้วก็เขียนมาแล้วแหละ โอเค อยู่ในนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะ ดูไฟล์นี้ อันนี้เป็นสคริปต์ตัวเก่าที่ผมมาดูเอามาดูเฉยๆ โอเค เริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่มีตัวของส่วนนี้นะฮะ ตรงเนี้ยมันจะไม่มี เราทำการ import เข้ามานะฮะ เพราะเราต้องใช้ ส่วนแรกก็คือส่วนประกาศตัวแปร เราใช้ตัวแปรทั้งหมดเนี่ย3ส่วนนะครับ ก็คือ node ที่เป็น 3D ก็คือเป็นตัวของทรงกลม กับตัวของ node 3D spawn point ก็คือว่าเดี๋ยวผมกลับไปที่นี้ก่อน โอเค วิธีการลากสคริปต์ใช้งานแล้วก็ลากลงมาเลยนะฮะ ในนี้สคริปต์ก็มาแล้ว ทีนี้เนี่ยจะเห็นตัวแปรที่ชื่อว่า node 3D เนี่ย เราลากบอลเข้ามาแล้วสร้างวงกลมที่เราซ่อนไว้อยู่นะฮะ อันนี้เราซ่อนไว้ก่อน แล้วก็ลากลงมาใส่นะครับ ลากลงมาใส่ตรงนี้ รับค่าตัวแปรละ ต่อไปไอตัวของ spawn point ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เป็น node เกมเปล่าๆเนี่ย เราต้องการ position มันไงฮะ เราก็ลากมันมาใส่ในแอปเกม ตอนนี้เราก็ได้ node ที่เป็นลูกบอลแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวของจุดที่จะต้องการให้ลูกบอลเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ เราได้ตรงนี้แล้วนะ ต่อไป ตัวแปรผมสร้างขึ้นมาชื่อว่าเขานะครับ สร้างเอาไว้ก็ได้นะฮะแบบผมสร้างเอาไว้ก่อน สคริปต์เนี่ยเบื้องต้นมันจะวิ่งมาที่ start ก่อน นะฮะ ใน start เนี่ยเราก็บอกว่า คำสั่งเนี่ย instantiate ก็คือการนำ ลูกบอลตัวแปรลูกบอลเนี่ย เอามา add ลงมาในตัวแปรที่ชื่อว่า new node นะครับ แล้วเราก็โยนไอ้ node ตัวเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมา instantiate คือสร้างขึ้นมาเนี่ย โยนไปในฟังก์ชันที่ชื่อว่า spawn ball นะฮะ spawn ball ฟึบ spawn ball เนี่ยก็จะรับตัวของ new node มานะฮะ ตรงนี้ รับมาเสร็จปั๊บ สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเรากำหนดคุณสมบัติให้มันนะครับ ก็คือ set position set scale ให้มัน ตรงเนี้ยการเซตเนี่ย มันก็คือไม่ต่างจากการเซตตรงนี้เลยฮะ เหมือนกัน ไม่ต่างเลย โอเค พอเซตคุณสมบัติให้มันเสร็จปั๊บ เราก็สั่งให้มัน active true active true ก็คือว่าตรงนี้ฮะ พอลูกบอลลูกเนี้ยมันถูก spawn มาที่จุดนี้ใช่ไหมครับผม เราก็สั่งให้มันแสดงผลออกมานะครับ แล้วก็บอกมันว่าไอ้ตัวของลูกบอลที่เรา instantiate มาเนี่ย ให้มันไปอยู่ภายใต้ตัวของ spawn point ก็คือส่วนนี้นี่เอง นะฮะ มันจะเกิดอยู่จุดเนี้ย มันจะเกิดอยู่จุดนี้ โอเค step ถัดมานะครับผมเมื่อ มันถูก spawn แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะ comment โค้ดนี้ไว้ก่อน เอาละ ทีนี้ผมจะลอง run ไอ้ button นี้ยังไม่เกี่ยวนะฮะ ไม่ต้องสนใจ เห็นไหมครับว่ามีลูกบอลอยู่ตรงนี้ละ โอเค นั่นก็คือว่าคำสั่งของสคริปต์มันทำงานแล้วนะฮะ ต่อไป ผมสร้างฟังก์ชันหนึ่งไว้นะฮะ ที่ชื่อว่า move step move step เนี่ยรับค่าอะไรบ้างนะครับ รับค่า new node นะฮะ แล้วก็ object position object pos จะจำ x y z นะฮะ ตรงนี้ เราครอบด้วยนี่ก่อนเลย promise ก่อนเลย ยืนยันว่าฟังก์ชัน async เนี่ย ยืนยันว่าทำเสร็จก่อน ค่อย resolve กลับไป อันนี้เป็นพื้นฐานJavaScript ปกตินะฮะ จะเห็นว่า tween เนี่ยมันถูกประกาศข้างบนทำให้เราเรียกใช้ได้นะฮะ ในส่วน tween เนี่ยมันรับค่าตัวของ node มานะฮะ แล้วก็ to เนี่ย หมายถึงว่าเราให้มันทำคำสั่งเนี่ย จากจุด ที่มันอยู่ไปถึงจุดนี้เนี่ย Duration เนี่ย ให้มัน complete animation ตรงเนี้ย กี่วินาทีนะฮะ จากจุดที่มันอยู่ไปจุดนี้นะ เราก็ใส่ไป 3 ก็คือ 3 วินาทีนะ ในการเดินทาง แล้วก็ใน tween เนี่ยจะรับพารามิเตอร์ที่เป็น easing นะ ก็คือเหมือนกับว่าเรามีให้เลือกว่ามันมี เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างเรื่องของ easing เดี๋ยวผมเอานี้ไป search ก่อน น่าจะมีตัวอย่าง โอเค มันไม่มีแอนิเมชันให้ โอเค มันก็เหมือนกับว่า เป็น curve ของการเล่นแอนิเมชันอ่ะ ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน ตรงเนี้ย อ๋อ ได้ อันนี้ ตัวอย่างดีๆ เห็นไหมครับ จากจุด A ไปจุด B อ่ะ มันจะทำให้เราเห็นว่าจากจุด A ไปจุด B เนี่ย มันไปอย่างรวดเร็ว หรือว่าค่อยๆไป หรือว่าไปแล้วมีหยุดอยู่บ้างอะไรเงี้ยฮะ ประมาณนี้นะ ผมอธิบายเป็นคำพูดประมาณนี้แล้วกันเนี่ย อย่างอันนี้แล้วกัน อันนี้ตัวอย่างให้ดี ผมยกตัวอย่างไอ้ความแตกต่างให้ชัดเจนเลยนะ ตัวนี้กับตัวนี้ ดูนะฮะ อันเนี้ย สตาร์ทช้าๆ แล้วจบไว เห็นไหมครับ สตาร์ทช้าแล้วจบไว ส่วนอันนี้ เห็นไหมครับ มี speed ช่วงกลางแล้วไปช้าตอนปลาย เริ่มช้ากลางเร็วแล้วก็จบช้า เห็นไหมฮะ โอเค อันนี้ก็เลือกใช้เอาได้เลยนะฮะ เอาไอ้คำสั่งเนี่ยไปวางในสคริปต์ไว้ได้เลย ตรงนี้ก็คือเป็นการเลือกประเภทจากจุด A ไปจุด B อ่ะ ให้มันไปในรูปแบบไหนนะฮะ โอเค ต่อไปเราคำสั่งว่า start คือเริ่มทำ แล้วก็ call เนี่ย call เนี่ยหมายถึงว่า ถ้าหากว่า animation ทั้งหมดนี้เสร็จแล้วอะจะทำอะไรต่อ พอทำเสร็จปั๊บ เราก็บอกว่าให้ debug บอกว่า animation ตัวเนี้ยเล่นจบแล้วนะ แล้วให้ตัวเขาอะบวกบวก คือเช็คว่า animation เนี่ยจบจริงค่อยทำอะไรบางอย่างต่อ นะฮะ โอเค ทีนี้ผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะแยกเป็น 2 ครั้งแล้วกันนะ อันนี้คือส่วนที่ 1 อันนี้คือส่วนที่ 2อันนี้ส่วนที่ 1 อันนี้คือส่วนที่ 2 โอเค อันเนี้ยผมสร้างตัวแปรเอาไว้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมเอางี้แล้วกันนะ จะได้เหมือนกันคือวางนี้ อันนี้ออก อ่ะ โอเค เหมือนกันละ หลังจากที่ตัวของ spawn ball เนี่ย ลูกบอลมันมาแล้วปุ๊บ ใส่ตัวแปรนี้ ตัวแปรเนี่ยถูกเข้าไปที่ move step move step ก็หมายถึงว่าจาก A ไป B เกิดอะไรขึ้น ก็คือว่าเราเอา position เดิมของมันน่ะ แล้วก็ไอ้ส่วนตัวแปรเนี่ยคือ x y z ของถัดไป next step ถัดไปให้มันไปที่ไหน โดยที่ใช้เวลา 3 วินาที จริงๆ ไอเนี้ยเราจะ pass param ก็ได้นะฮะ pass param เพิ่มก็ได้นะ เป็นประมาณว่าเป็น duration ก็ได้เหมือนกันตรงนี้ เป็น number นะ ต่อท้ายอันนี้ก็ได้เหมือนกัน เลข 3 เนี่ย ตัวอย่างก็คือเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ ผมใส่เลข3ไป นะฮะ จะเห็นว่า error เนาะ อ๋อเดี๋ยวนะนี่ใส่ผิด จะเห็นว่า error นะ error เพราะว่าตัว move step อะไม่มี ตัวที่รับนะฮะตรงนี้ เราจะใส่ว่า duration เป็น number นะฮะ เพราะมันรับเป็นตัวเลข number ตอนนี้เลข3ก็จะไม่ error ละ คราวนี้เราก็เอาตัวเนี้ยเอามาใส่ แทนตรงนี้ ฉะนั้นก็คือว่าตอนเราเรียก move step อะ เวลาในการจาก A ไป B แตกต่างกันได้ละ อย่างสมมติว่า จากรอบแรกเนี่ย3วินาทีใช่ไหมครับ ผมให้เร็วขึ้นหน่อยเป็น2วินาที แล้วก็ครั้งที่2อ่ะให้มันนานหน่อยเป็น5วินาที โอเค ทีนี้ผมจะลองกลับที่ editor นะครับ แล้วก็ทำการ refresh นะครับ ผลการรัน เอาใหม่นะ refresh 1ครั้ง 1 2 เห็นไหมครับ อันนี้จะช้าละ อันนี้5วินาทีละ มันทำ2ครั้งนะฮะ อันนี้ทำ move step ครั้งที่1ฟึบ พอจบเสร็จปั๊บ move step ครั้งที่2ทีนี้เนี่ยอยากรู้ไหมว่ามันทำจริงหรือเปล่า2ครั้ง วิธีการคือกด F12 ขึ้นมา ผม refresh ดูนะฮะ ครั้งที่1เล่นจบเสร็จปั๊บ เล่นจบแล้ว1เล่นจบแล้ว2โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยสรุปเรื่องราวที่ผมทำมานะฮะ ก็คือว่าถ้าอยากให้มีการ move ครั้งที่3นะฮะ เราก็ copy อันเนี้ยวางปึ้ง นะฮะ copy วางปึ้ง แล้วก็แกน Z อ่ะมันจะขยับมาอีก2นะฮะ โดยที่เวลาอาจจะเร็วขึ้นก็ได้ ผมให้เป็น1วินาทีเลย โอเค อันนี้ new list แป๊บนึงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเค อันนี้คือเป็นตัว step ที่2นะ ตัวนี้คือตัวของ ตัว res มาเสร็จปั๊บ ได้ new มา เอา new มาใส่ตรงนี้นะ res new res to โอเค อันนี้ก็คือเอา new มาใส่ ก็คือตัวมันตัวเดิมนี่แหละฮะ ตัวเดิมที่เปลี่ยนไปใส่ นะฮะ ตัวนี้ res a เออใช้ res ตัวเดิมได้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวลองใช้ตัวเดิมดู เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นยังไง เอาใหม่ ปึ๊บ โอเค ได้ ตัวแปรเนี่ยเรา โอเค ตัวนี้คือ response ออกมา แล้วก็ res new เราลอง โอเค เราได้ตัวนี้มาเสร็จปั๊บ แล้วก็เอาตำแหน่งของ new ไปใส่ ทีหนึ่งโอเค ถ้าหากว่าเราใช้ res อย่างเดียวเลยทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นวะ โอเค สมมติว่าเราไม่ใช้ res new แล้วใช้ตัวแปรเดิมเลยจากที่ได้มา แต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าได้ไหม เดี๋ยว โอเค จบครั้งที่หนึ่ง อันนี้จะช้าหน่อย ครั้งที่สอง โอเค อันนี้ clean กว่า พอดีผมไปเอาตัวแปร new มาทำให้งง ก็คือว่าตัวของ new node ที่เป็น res อะใช้ตัวเดียวพอเลย แล้วก็ตัวเดิมอะพอเราได้ position ใช่ไหมปุ๊บ แล้วก็สั่งให้ตัวเดิมเนี่ยมัน ค่อยๆไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามีตัวที่2เราก็ไปใช้ตัวที่2นะครับผม ไปเรียกแบบเป็นฟังก์ชันอะ initial ตัวอื่นเข้ามา แล้วก็ให้ตัวแปรนั้นอาจจะไม่ใช่ new node ก็ได้ จริงๆผมควรจะเปลี่ยนเป็นตัวของบอล new node ด้วยเพราะว่ามันคือตัวของไอตัวบอลที่เป็นกลมๆ sphere โอเค ฉะนั้นก็คือว่าสรุปก็คือเราได้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า move step อะ สำหรับในการให้มันเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B นะฮะ โดยที่เราใช้ tween นะฮะในการทำซึ่งทั้งหมดเนี่ย clean แล้วก็ work แล้วเรียบร้อย ก่อนหน้าที่จะสร้าง tween เนี่ยเราก็ต้องมีการ instantiate เข้ามาก่อน ซึ่งตรง instantiate เนี่ยอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะสำหรับบางคนที่อยากจะทำแบบง่ายๆ เป็นแบบ move ง่ายๆ มาถึงเกิดเลยแค่ object เดียว เราก็ใช้เป็น game object เลยก็ได้ ใช้ส่วนนี้เลยก็ได้ แล้วก็เอามาแทน new node ได้เลยนะฮะ กรณีคนที่ไม่อยาก instantiate ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามา ไม่ต้อง dynamic นะครับผม เราก็สามารถแบบสร้างตัวแปรรอได้เลย อย่างสมมติว่าตัวละคร 5 ตัวนะ ปึ๊บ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 เราก็ สร้างเป็น node 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ยฮะ เอาไว้ 5 ตัว แล้วเราก็ตัวแปรนั้นนะเอามาใส่ตาม step นี้ได้เลยครับ มันก็จะค่อยๆแบบเคลื่อนไปตามที่เราต้องการ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ tween เนาะ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะใช้หลักการ tween ในการทำเป็น mini project เล็กๆนะครับผม แล้วก็จะมาแชร์ลงใน channel ยังไงผมฝากติดตามด้วยนะครับผมในช่องของผม แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่อัปเดตได้หรือว่ามีเทคนิคอะไรใหม่ๆผมจะทยอยลงคลิปไปให้นะฮะสำหรับคนที่ใช้ Cocos อะก็คือผมจะบอกว่า มันมีคนแชร์น้อยอะหรือว่า document บนเว็บมันดีจัดหรือเปล่า <laughs> ก็เลยไม่มีใครทำคลิปสอนผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างน้อยคือ การที่ผมทำคลิปลงอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าตัวผมเองก็ลืมง่ายด้วย ตัวผมก็ลืมง่ายก็เลยมานั่งดูคลิปตัวเองด้วยในการแบบว่าเฮ้ยบางทีเราตกหล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็ได้ประโยชน์ทั้งทุกฝ่ายนะฮะ ก็คือว่าทางผมด้วย ทางคนที่ดูด้วยนะฮะ ถ้าหากว่าสงสัยยังไงก็คือ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะตอบให้ถ้าหากผมตอบได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเครื่องมือตอนเนี้ยประโยชน์ของ Cocos อ่ะก็คือว่าทำแพลตฟอร์มบนเว็บแล้วก็รันได้เลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้สำหรับผมคือดีที่สุดนะ เพราะว่าเป็น editor แบบอารมณ์คล้ายๆเป็น engine เหมือน Unity อะไรเงี้ย แต่ว่าทำบนเว็บ ถ้าหากว่าอนาคต Unity ทำเว็บได้ผมอาจจะไปเล่น Unity ก็ได้นะเต็มตัวเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราใช้ Cocos ไปก่อน เพราะว่ามันเป็น JavaScript ด้วยเป็น TS อ่ะTypeScript นะฮะ